สุขสำบายดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA นะครับ มื้อนี้โอกาสดีนะครับ นำพาพี่น้องชมหัวชมสวน อยู่แถวๆบ้านนะครับเป็นสวนของตากับยายนะครับ มาเบิ่งว่าเพิ่นปลูกอิหยังไว้นะครับ ของอยู่ของกิน หลากหลายเลยนะครับผม มาเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ปลูกไว้นะครับบ่ว่าสิเป็นต้นบักฮวงนะครับกำลังงามนะครับ ภาษาอีสานเอิ้นว่า บักฮวงนะครับภาษากลาง ต้นมะละกอนะครับผม นะครับ รวมไปถึงผักแป้นนะครับผักแป้น ภาษาอีสานเอิ้นผักแป้นนะครับภาษากลางว่าจั่งใดน้อนะครับ ภาษากลางน่าจะเป็นกุ้ยช่ายนะครับถ้าจำไม่ผิด <laughs> ถ้าจำผิดขอโทษขออภัยนะครับผม อันนี้ต้นขิงครับ กินใบก็ได้กินหัวก็ได้นะครับใบนี้กินกับซุปหน่อไม้แซ่บๆนะครับ นะครับอันนี้ขิงหน่อยนะครับ อันนี้ ต้นผักที่ใส่ สามารถใส่กับแกงหน่อไม้ได้นะหอมๆ นะครับต้นผักกระเงี้ยง นะครับผม อันนี้ใบ ที่ออกกินออกข้าวนะครับ ตอนแรกผมก็ บ่มักนะครับแต่ว่าลองชิมแล้วก็ แซ่บดีอยู่นะครับ ใบ แถวบ้านเอื้อนผักข้าวนะครับ ภาษากลางก็คือใบพลูคาวนะครับผมเป็นพืชสมุนไพรที่มีประโยชน์นะครับ ต้นมะฮุ่งอีกต้นหนึ่งครับต้นงาม รวมไปถึง ต้น มะรุมนะครับ เอาฝักมาเฮ็ดแกงส้มแซ่บนะครับ แล้วก็ยอดอ่อนก็สามารถที่จะ เอาไปลวกกิน กับป่นกับแจ่วได้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวหลังถ่ายเสร็จผมจะมาเก็บเอาดิไปลวกกินกับป่นกับแจ่วนะครับ นี่ครับคือยอดของใบมะรุมนะครับผม มีอีกหลากหลายอย่างนะครับ อันนี้ก็ขิง นะครับ นี่น่าจะเป็นต้นกระชายนะครับอันนี้ผักอีตูนะครับหรือว่าใบแมงลัก นะครับหลากหลายอย่างนะครับ
มันต้นถุงเงินนั่นน่ะ
อันนี้
บอกไปแล้ว
ผักแพรวนะครับผม ผักแพรวผักแพรว
เงินไงแล้วมาร่วมเงินหัว
ผักแพรวนะครับ กินกับ
ต้นถุงเงิน
ลาบ กับก้อยก็แซ่บนะครับ
นั่นแหละที่อยู่ห้วยของผม
นี่ เครือผักปังนะครับ ผักปังนะครับผม ข้างในนะครับนี่เงาผักปังนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับผม อันนี้ผักแป้นนะครับกุยช่ายภาษากลางเนาะนะครับ ปลูกใส่ กระมังเก่านะครับที่มันแตก ก็เอามาใส่ประโยชน์ได้อีกนะครับโดยการเอามา เป็นกระถางปลูกผักนะครับ อันนี้มะเขือครับมะเขือ มะเขือใหญ่นะครับอันนี้ยังหมากน้อยอยู่นะครับ มะเขือพันธุ์แหล่ๆนะครับผม สีแหล่ๆนะครับ ภาษากลาง สีม่วงๆนะครับ เรียกว่าสีแหล่ๆนะครับเป็นภาษาทางบ้านผมนะครับผม นี่ต้นพริกนะครับ กำลังงามนะครับ นะครับมาแข้งขมครับผม มาแวงมาแข้งขมเนี่ย เป็นผักชนิดเดียวที่ผมบ่มักนะครับกินบ่ได้เลย <laughs> นะครับเคยกินแล้วก็ เคยชิมเบิ่งนะครับมันขมแห้งนะครับ แล้วก็บ่กินอีกเลยนะครับผม ขมนอกอื่นพอกินได้นะครับขมมักลิ้นฟ้า ขมสะเดาเนี่ยครับแซ่บอยู่แต่ว่าขมอันนี้เนี่ย เป็นความขมที่บ่มักเลยนะครับผม ผักก็หลากหลายอย่างนะครับผม เอากระถางเก่าๆ คุเก่าๆนะครับมาเป็น กระถางปลูกผักนะครับ นี่ต้นมะเขือนะครับมะเขือ เริ่มเป็นหมากหน่อยนะครับ หลายอยู่นะครับผม นี่ต้นแคนะครับแคแดง กับเวลาออกหมากมาแล้วออกดอกมาแล้วจะเป็นดอกสีแดงๆนะครับ บ้านผมเอิ้นแคแดงนะครับ อันนี้ พริกครับ หมากสุกแล้วก็มีนะครับ เพื่อนบอกว่าผลไม้หรือว่าอย่างที่สุกแล้วจะหวานนะครับผม แต่ว่ามีอย่างเดียวนะครับที่บ่หวาน พริกนะครับ แห้งสุกแห้งเผ็ดนะครับบ่หวานนะครับ หลายคนบอกว่าอยากกินของหวานเอาพริกสุกมาดูว่าซั่น <laughs> เอาอันนี้เว้าม่วนกันครับ อันนี้ต้นมะละกอนะครับหรือว่าหมักฮุ่ง นะครับผลไม้ที่ เป็นพืชผักที่ นะครับทุกบ้านจะปลูกไว้นะครับ เอาไว้แต่กินดิบกินสุกนะครับกินสุกก็เป็นผลไม้ที่แซ่บรสชาติดีนะครับ ตามสายพันธุ์เพิ่นนะครับแต่ว่าถ้า กินแบบ ดิบก็คือเอาไปตำ นะครับ คนทั่วโลกรู้จักกันดีนะครับกับ มะละกอที่นำไปทำเป็นส้มตำ นะครับตำไทยตำลาวก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ หมักต้นครับ สองหมาก แต่ว่า เครือตายแล้วนะครับผม หมักโตนหมักโตน นะครับหรือภาษากลางเรียกว่าฟัก นะครับ แล้วก็มี ผักยอดผักนะครับบางผมเอิ้นใบ ใบตะมินนะครับ เก็บยอดอ่อนมาลวกกินกับป่นกับแจ่วแซ่บนะครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ ต้นแค่แดงกับหลายต้นนะครับกำลังงามนะครับนี่ก็ต้นงาม ครับส่วนหนึ่งก็คือดินดี การดูแลรักษาดีนะครับ ต้นงามนะครับ ต้นแค่นะครับหลายต้นนะครับที่ แต่กระย่ายปลูกไว้นะครับ นี่ก็ตะไคร่นะครับโอ้หลายกอนะครับ นี่ก็กอแย้มๆงามอยู่นะครับ นี่ก็ต้นแค นี่ตะไคร้นะครับผม เป็นแค่แดงนะครับ แซมด้วยต้นบังฮุงนะครับ พริกนะครับ อันนี้คือ สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ ตอนเช้านะครับยายเพิ่นก็จะเก็บออกไป เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับแล้วก็เหลือก็เอาไปขาย สร้างรายได้เพิ่มอีกนะครับ นะครับนี่คือ ส่วนที่เป็นพริกนะครับ หลาย นะครับ มาก็มันกำลังงามนะครับ แต่พี่น้องอาจจะสังเกตว่ามีใบ สีแปลกๆนะครับใบบริเขียวสดงดงามนะครับใบออก สีเหลืองๆนะครับอันนี้คือ อาจจะเป็นโรคชนิดหนึ่งนะครับของพริก แต่ว่าเพิ่นยังให้ผลผลิตอยู่นะครับ ยังให้ผลผลิตอยู่นะครับผม นี่คือพริกนะครับเบิ่งกันเงาๆนะครับผม ครับหลายกันเลยทีเดียวนะครับ นี่คือพริกนะครับเป็นพริกทั้งหมดเลยนะครับส่วนที่ไทยเห็นตอนนี้นะครับ สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ เหลือกินก็เอาไปขายจำหน่าย เพื่อไม่ได้สร้างรายได้นะครับพอได้มาซื้อ ปูซื้อปลาซื้อปลาทูซื้อน้ำพริกปลาร้านะครับผม ส่วนด้านนี้นะครับเป็นต้นมะเขือนะครับ มะเขือ นะครับซึ่งก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับลูก กระดุกแน่บดุกแน่แต่ว่า เมื่อเช้านะครับ เป็นเก็บไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ อาจจะเห็นลูกบ่หลายปานใดนะครับ ว่าเก็บผลผลิตไปแล้วนะครับ ใหญ่นะครับผม นะครับนอกจากมี ผักสวนครัวนะครับของอยู่ของกินแล้วก็ยังมีดอกไม้สวยงามนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งนำนะครับผม งามๆนะครับดอกไม้ ครับอันฝั่งนี้นะครับเป็นต้น พันธุ์ผมเอิ้นว่าหมักถั่วเละนะครับ เอาไว้ที่แกงใส่หน่อไม้นะครับหรือว่าลวกกินกับป่นกับแจ่วก็ได้นะครับ ภาษากลาง น่าจะเรียกว่ากระเจี๊ยบเขียวนะครับผมให้เบิ่งผลผลิตนะครับนี่ นะครับนี่ออกฟักแล้วนะครับ บ้านผมเอิ้นหมักถั่วเละนะครับ แกงใส่หน่อไม้แซ่บขนาดนะครับ ภาษากลาง เรียกว่า กระเจี๊ยบเขียวนะครับผม ปลาหนึ่งนะครับหลายต้นเติบนะครับ กำลังออกดอกออกผลนะครับพอได้อยู่ได้กินนะครับ ครับผมอันนี้เป็นส่วนของต้นกระเจี๊ยบนะครับ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบฝักสีแดงๆนะครับอันนี้ยังเป็น ต้น ที่ยังบ่ทันออกผลผลิตนะครับแต่ว่า แถวบ้านผมนี่ เวลา แกงเห็ดแกงหยังนะครับ มักจะเอาไปใส่นะครับเพื่อเพื่อที่จะเพิ่ม รสชาติความเปรี้ยวนะครับหรือว่าความส้ม ให้กับอาหารนะครับผม โดยการเด็ดเอายอดนะครับสาธิตให้เบิ่งนะครับเด็ดเอายอดแบบนี้นะครับผม เอาไปใส่แกงเห็ดนะครับเพิ่มความเปรี้ยวความส้มนะครับผม ขอบคุณพี่น้องปองไปนะครับทุกพื้นที่ที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการจาก ESAN BANPA นะครับขอบคุณทุกทุกกำลังแรงใจนะครับที่มีให้กับ ESAN BANPA ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ฝากกดติดตามช่องน้อย ESAN BANPA เนี่ยกันแล้วกันนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเนาะนะครับ โดยการรับชมคลิป แล้วก็คอมเมนต์ไว้นะครับโดย ESAN BANPA จะนำ ไปเบิ่งไปชมนะครับไปเยี่ยมบ้านพี่น้องถึงที่ถึงเฮือนถึงซ่านกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าบางครั้งบางคราวก็ตอบซ่าก็อย่าว่ากันนะครับผม บางครั้งก็ติดภารกิจหน้าที่การงาน ก็จะตอบซ่าแน่ แต่ว่าตอบทุกคนแน่นอนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงแรงใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากกดติดตามช่อง ESAN BANPA นะครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำบายดีกันสุขผู้สุขคนนะครับแล้วก็มาลุ้นกันไปนะครับมาลุ้นกันต่อไปว่าคลิปหน้า ESAN BANPA จะเอาอย่างมาให้พี่น้องในเบิ่งกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วสวัสดีครับ